ขี่แล้วอาการวูบดับครับไฟเครื่องโชว์สตาร์ทติดยากครับได้แก้ไขพวกล้างเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วแต่ว่า อาการมันก็ยังเหมือนเดิม
อันนี้คือโรคประจำตัวของ ดี โฟร์ ดี เลย สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บนรถ Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับ รถคันนี้นะครับ หน้ารถจะเขียนว่า เขียนว่าอะไรนะฮะ นิยม
โยมสูงครับ
<laughs> รถนิยมสูงนะครับ เอ๊ะคืออะไร ไปหาดูเอานะครับสำหรับรถคันนี้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาคุยดีกว่านะฮะ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง เรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับ รบกวนขอชื่อนิดนึง
ครับชื่อสถาพรครับ
ครับผม รถมีอาการเป็นยังไงบ้าง เล่าให้สมาชิกฟังหน่อยครับ
ก็ เบื้องต้นก็ มีขี่แล้วอาการวูบดับครับไฟเครื่องโชว์
ครับ
ครับผม แล้วก็สตาร์ทสตาร์ทต่อแล้วก็ขี่ไปได้ครับ
ขี่ไปได้
ครับผมแล้วก็หลังๆมาก็มี
นะครับรถอ่า
สตาร์ท สตาร์ทติดยากครับ
ครับ
ติดยากแล้วก็พอสตาร์ทติดก็คือเครื่องก็ดับ
อืม อาการนี้เป็นมานานหรือยัง
ก็เริ่มนานเป็นมานานแล้วครับ
เป็นมานานแล้วเคยนำรถไปตรวจสอบมาก่อนไหม
ครับ ก็เอาไปตรวจเช็คครับว่า เป็นหัวฉีดรั่ว
ครับ
ครับ แล้วก็ได้ได้แก้ไขพวกล้างเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วแต่ว่า อาการมันก็ยังเหมือนเดิมมันยังไม่หายครับผมครับ
อ่า ไม่หายนะครับ อาการนี้ก็เป็นมานาน
ก็เลยมาครับผม
เปลี่ยนหัว อ่า ไปแก้ในเรื่องของหัวฉีดเปลี่ยนรางไปอะไรมาแล้ว
ครับ ครับ
แก้ไขมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับ แต่รถอาการเดิมยังอยู่
ครับ
นะครับ ตรงนี้ผมฟันธงไปเลยว่า หนึ่ง วิเคราะห์งานไม่ตรงจุด
อืม
นะครับ วิเคราะห์งานไม่ตรงจุดนะครับ อย่างแรกนะครับ หัวฉีดมี มีส่วนทำให้เครื่องดับไหม มีครับ
อืม
แต่มันไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ จะถึงรอบแล้วก็วิ่งดูดีๆแล้วรถดับวูบไป นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ รถคันนี้อาการหลักๆเลยนะครับ คือระบบควบคุมการจุดระเบิด ของ หัวฉีด นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ภาษาช่างจะรู้กันดีนะครับ ในควบกล่องควบคุม อี ดี ยู
ครับ
นะครับ อันนี้คือโรคประจำตัวของ ดี โฟร์ ดี เลย
อ๋อครับผม
นี่คือโรคประจำตัวของเขาเลยนะครับ รถยนต์นะครับ ที่มีปัญหาลักษณะวิ่งไปเหยียบวูบไฟรูปเครื่องขึ้นแล้วอืดเลย นะครับ บางจังหวะดับ นะครับ วิ่งวิ่งไปแล้วดับ ดับสตาร์ทติดไปต่อได้ บางคันดับแล้วต้องจอด สตาร์ทต่อไปไม่ได้ นะครับ ยิ่งปล่อยไว้นานระบบไฟฟ้าในรถจะรวน หัวฉีดจะเกิดปัญหา นะครับ รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ก็ ดูคลิปครับติดตามคลิปว่า
ครับ
search ดูในเน็ตว่า ไอ้พวก Tiger เนี่ยมันมีมันมีระบบปัญหาแบบนี้แก้ไขยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เลย เข้ามาดูที่อาจารย์ใหญ่
ครับ
ก็มีเหมือน Tiger เขาก็มา มาเข้ามาซ่อมมาเข้ามาแก้ไขก็ อาการคล้ายๆกันครับวิ่งอืดไฟเครื่องโชว์อะไรเงี้ยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจมา
กว่าจะตัดสินใจมานี่นานไหม
ก็คิดอยู่ครับ
<laughs>
แต่ว่ามัน คือเราอยู่อยุธยาเรายังไม่กล้าที่จะไอ้นี่มา
อืมครับ
ก็เลยหาลองหาช่างแถวบ้าน
อืมเพราะว่าที่ผมถามว่าตัดสินใจนานไหมเนี่ยเพราะว่าอะไรไหมฮะบางท่านศึกษาจากคลิป
ครับ
ศึกษาจากคลิปเสร็จแล้วเอ๊ะเราเคยไปซ่อมมาแล้วเนี่ย
อืม
ไม่หายแล้วเราเสียตังค์ไปเยอะมากถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่เนี่ยเอ๊ะจะหายไหมจะต้องเสียตังค์เยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่
นะครับเนี่ยครับจะเป็นเป็นสิ่งที่ผมถาม
ก็กลัวอยู่ว่ามันกลัว
นะครับ อ่า
มันจะเป็นอาการเดิมหรือเปล่าอย่างนี้
มันจะเป็นอาการเดิมหรือเปล่าจะวิ่งไปจะดับดับอีกหรือไม่
ใช่ใช่
นะครับผมทดสอบแล้วนะครับคันนี้ผมวิ่งไปเทสมานะครับการวิเคราะห์งานผมต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจารย์ใหญ่นะครับจะเน้นมากนะครับว่าการวิเคราะห์งานต้องวิเคราะห์งานให้ขาด
ครับ
วิเคราะห์งานให้จบให้เคลียร์ เพื่อที่เจ้าของรถนะครับจะได้เสียค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนะครับทีมงานนะครับคันนี้อาจารย์ปองอาจารย์เต้ยนะครับหัวหน้าช่างนะครับก็ดูแลนะครับวิเคราะห์งานต่างๆนะครับตรวจสอบนะครับใส่สารเสริมประสิทธิภาพแก้ไขงานโดยทีมงานของพวกเราทดสอบนะครับคันนี้ผมก็มาทดสอบในการวิ่งไปเมื่อเช้านี้แล้ว
ครับ ครับ
โอเคครับอัตราการวิ่งการตอบสนองนะครับความร้อนนะครับต่างๆก็คือโอเคใช้ได้ดีนะครับทดสอบในจุดที่ดูแลไปในเรื่องของหัวฉีดนะครับในเรื่องของระบบต่างๆหน้าห้องเครื่องโอเคสมบูรณ์นะครับเราจึงทำการส่งรถได้นะครับทดสอบรอบสุดท้ายคือเจ้าของรถ
ครับ
นะครับคือเจ้าของรถนะครับตอนนี้อัตราการเร่งเป็นไงบ้าง
ก็ดีเหมือนเครื่องมันวิ่งเรียบเรียบดีครับมันไม่เหมือน เหมือนครั้งแรกแต่ก่อนมาเบาขึ้นคันเร่งเบาขึ้นแล้วครับครับ
เบาขึ้นไหมคันเร่ง คันเร่งเบาขึ้น
บางครั้งบางที มันต้องเค้นคันเร่ง
ต้องเค้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันยังต้องเค้นคันเร่งแล้ว
ครับ
รถมันแบบไม่ค่อยพุ่งครับ
อืมอันนี้คือแตะแตะดึงนะ
อันนี้แต่แล้วพอคันเร่งมันเบาแล้วก็รถมันก็
อ่าแต่แต่คันนี้แตะดึงอ่าครับผมดีขึ้นมันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัด
ดีดีขึ้นครับ ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปในรถเนี่ยคือจำเป็นเลยนะหลังจากที่เราซ่อมแซม แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องดูแลระบบเลย นะครับเพื่อจะยืดอายุการใช้งาน นะครับวันนี้ตั้งแต่ชุดเคลือบกระบอกสูบเคลือบเครื่องยนต์
ครับ
นะครับบ่าวาล์วเรา set up วาล์วเราก็ต้องเคลือบบ่าวาล์วไปนะครับพร้อมกับล้างหัวฉีด นะครับเราใส่ไปในถังทำไมเราเปลี่ยนหัวฉีดแล้วทำไมต้องใส่น้ำยาล้างหัวฉีดอีกล่ะบางท่านไม่เข้าใจ
ครับ
ใส่เข้าไปในถังเพื่ออะไรไหมฮะในถังมีปั๊ม มีกรองมีท่อส่ง น้ำยาตัวนี้จะไปช่วยในการชะล้าง นะครับชะล้างละลายสนิมตะกอนตะกันคราบเมือกยางเหนียว นะครับละลายมานะครับให้ผ่านระบบออกมาและจะโดนกักโดยกรองดีเซล นะครับจะเป็นน้ำมันสะอาดนะครับที่เข้ามาจุดระเบิดภายในหัวฉีดนะครับแปลว่าน้ำยาล้างหัวฉีดเนี่ยจะช่วยชะล้างนะครับสิ่งสกปรกภายในระบบทั้งหมดเลยลดการอุดตันของหัวฉีดด้วย
ครับ
นะครับต้องฝากไว้สำหรับท่านสมาชิกนะครับ
ครับ
แล้วผมต้องเติมบ่อยหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคำถามในใจเอ๊ะแล้วผมเติมไปแล้วผมต้องเติมอีกเมื่อไหร่เนี่ยเติมบ่อยไหมนะครับเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำมันพร่องไว้หนึ่งขีดเติมกลับมานะครับทำแบบนี้ทั้งสามสี่รอบก็ใช้งานปกติแล้วครับ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็คราวนี้ก็ สามหมื่น โล สี่หมื่น โลหรืออยากจะดูแลรถก็ซื้อผลิตภัณฑ์สารเสริมไฟฟ้าของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไปดูแลรถตัวเองได้
ครับ
นะครับ แค่นั้นเองไม่ยากด้วยนะครับตอนนี้ขับสบายขึ้นนะครับรถรถ
ครับ
รถนิยมสูงนะครับแหมมันเป็นคำที่แบบผมอ่านแล้วผมผมนะ
ครับ ครับ
รสนิยมนี่คือเรา
ครับ
ไอ้สูงเนี่ยคือไม่ไม่ใช่สูงจากความความหรูหรา
ครับ ใช่
คือชอบไปที่สูง
ชอบใช่
ชอบไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา
ประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นเพราะรถคันนี้ก็ยกสูงด้วยนะครับก็ขอให้ นำรถคันนี้ไปใช้อย่างมีความสุขเดินทางมีความสุขนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีหน้าที่ดูแลรถของท่านนะครับให้ดีนะครับและที่สำคัญนะฮะใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
สี่ร้อยกว่าอู่ทั่วประเทศ ขับรถไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่รถเกิดมีปัญหาโทรมาใหญ่ยนต์ที่เดียวครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวใหญ่ยนต์จะให้เบอร์นะครับอาจารย์ช่างที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับไปดูแลท่าน ทั่วประเทศ โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอใหญ่ยนต์เนี่ย
อ๋อ
จริงๆนะครับเรามีชมรมนะครับอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับอยู่ตามหัวเมืองนะครับอยู่ตามจังหวัดตามอำเภอต่างๆนะครับก็ดีกรีระดับอาจารย์ช่างทั้งนั้นนะครับเรา มีอาจารย์ช่างนะครับก็ไว้คอยดูแลสมาชิกผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเอง
ครับ
นะครับโอเคครับฝากถึงคนใช้ ดี โฟร์ ดี และแก้ปัญหาไม่ตกหน่อยครับ
ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีอาการก็ลอง ศึกษาดูในคลิปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ตัดสินใจมา ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับก็ลากันไปก่อนนะครับพร้อมส่ง
ครับ
Toyota ดี โฟร์ ดี คันนี้กลับบ้านนะครับ นะครับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับสามารถเข้าไปดูทางไลน์แอดได้นะครับสงสัยเกี่ยวกับรถนะครับหรือรถเกิดปัญหาก็สามารถโทรปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ทั้งสาขาอำเภอตาคีนะครับแล้วก็สาขาภาคตะวันออกนะครับจังหวัดระยองนะครับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ช่างนะครับที่อยู่ในอู่ก็จะดูแลท่านนะครับสามารถให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ได้นะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ